สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปได้ในรายการ
สวัสดีครับ
สำนักอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปพยากรณ์ค่ะ
โดยมีท่านอาจารย์โอ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะคะ
ผมอาจารย์ท๊อปณเมตตรานะ มาเหมือนเดิมแล้วนะครับ
แล้วถ้าเกิดว่ามีอาการเจ็บป่วยอยู่นะครับหลวงตาถ้าอยากเจาะจงรักษาโรคตรงนี้โดยตรง
อืม
อืมคำถามดีนะเนี่ย
อืม
อืม อืม
เข้ามากันได้ มีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานกันแล้ว กดแชร์ออกไปแทรก แล้ว เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์
อืม ไม่มีเขาปักหมุดนะคะ
อืม มาครับกดแชร์ออกไป เร็ว คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แอนนี่
อืม มาเอาถามได้เลย
แอนนี่ยี่สิบสี่ผู้ชายชื่อเอิง ที่เข้ามาเขาจริงใจหรือแค่เหงาคะ
น่าจะเหงา นะ ก็ว่าไปนะ ตามนี้นะครับนะ กดแชร์ออกไปครับ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
เอาเป็นว่าไพ่ไม่ได้ขึ้นว่าเขารู้สึกดี อะไรกับเรามากถึงขั้นรักเราชอบเรา
อืม
แต่ว่าไพ่มันขึ้นมาเป็น Tower
อืม
นะคะอืม มันก็เหมือนกับว่าอาจจะ เขาคุยใช่ไหมผู้ชายที่เขาเข้ามาใช่ไหม
ใช่
เออสวัสดีค่ะแชร์แล้วเก้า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 คือเหมือนกับว่าระวังทะเลาะกันเราก็เลิกกันนะนะ ให้คุณแอนนี่นะคะระวังเสียความรู้สึกกันรุนแรงไม่รู้เรื่องอะไร ทะเลาะกันหรือเปล่าหรืออะไร ออยสี่สิบสี่พรุ่งนี้จะถูกหวยไหมคะ
ไพ่ออกมาดีนะมีโอกาสถูกนะ
ถูก เดเด Devil หมายถึงเสี่ยงโชคได้นะคะ หนูเพิ่งเริ่มคุยกันระวังระวังทะเลาะกัน ไพ่บอกว่าคือไพ่ Tower นี่เป็นไพ่แบบ อยู่ๆทะเลาะกันแล้วก็เลิกกันไปเลยอะอย่างนั้นอะคือให้ระวังคำพูดให้ระวังอารมณ์นะคะ
นะโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานในรายการทุกรอบ
อืม
ท่านอาจารย์โอเนี่ย ท่านเป็นประธานมาแล้ว เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สมัย
อีกละท็อปอีกละ
นะ เออ เร็วเซ่ บอกให้กดแชร์ออกไป
รู้สึกเจ็บจี๊ดตรงนี้ขึ้นมาไม่เห็นมีอะไรเลย
พรุ่งนี้ต้องไปหาหมอแล้ว หลายสิบโรค
มัน มัน ถ้ามดกัดอ่ะ
อืม
มันจะ กัดตรงนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าที่รู้ๆมันคันหมดเลยสองข้าง
นะ
คัน บางทีไปคันถึงขาโน่นเลยขาไม่เกี่ยวก็คัน
อืม
ค่ะคือแบบจิ๊บอย่างเงี้ยเหมือนโดนกัดอ่ะเหมือนโดนมดกัดอ่ะ
อืม อ่ารู้เข้าใจ
ไม่ได้โดนของใช่ไหมอย่างเงี้ย <laughs> เออ
อืม
อืม คุณสายสวัสดิ์ตาละคำนะคะขอบคุณค่ะ คุณฝนสามสิบสี่ความรักแฟนชื่อ แฟนชื่อเบนเลิกและตัดขาดกันแล้วใช่ไหม
ไม่ดูครับเรื่องเลิกนะอืม
ทำไมคนชอบถามกันจังจะเลิกจะเลิกเนี่ย ก็ไม่ดูไงคะรู้อยู่แล้วไม่ใช่หรอหรือว่าเพิ่งเข้ามาใหม่
อืม
ถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์จะไม่บอกให้ใครเลิกกันนะจ๊ะ อืม คือถามมาอย่างนี้มันถามนำมาอย่างเงี้ย
อืมมันเป็นคำถามหาเรื่อง
เราก็ไม่รู้เปิดไพ่มันจะดีหรือไม่ดีมันจะเลิกหรือไม่เลิกแต่ไม่เสี่ยงดีกว่าเพราะว่า มันผิดจรรยาบรรณหมอดูนะคะ
อืม
เอาเป็นว่าดูส่วนตัวมีค่าครูรู้ได้ทุกเรื่อง ถ้าสนใจก็ถามได้นะคะ ส่วนตัวมีค่าครูทักแชทมาได้ ไพ่ยิปซีอย่างละเอียด ไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ ถ้าตรวจองค์ตรวจเทพเนี่ยเหมาไปเลยหนึ่งชั่วโมงเนี่ยดูได้ทุกเรื่องเลย จะถามเรื่ององค์เทพด้วยก็ได้
เอามีคนถามเข้ามาแล้ว
ถามเรื่องส่วนตัว ถามเรื่อง ได้ทุกเรื่องนะคะ
อืม
มะปราง คนชื่อแจ็คสองสามวันนี้เขาไปไหนคะ
อืมเดี๋ยวดูให้แล้วกัน
สองสามวันนี้เขาไปไหน เหมือนไปหาผู้ใหญ่ผู้หญิง
อืม
คือไพ่ The Empress เนี่ยเป็นได้ทั้งคุณแม่ เป็นได้ทั้งคุณแม่ของลูกก็ได้
อืม อืม
อาจารย์ไม่รู้ว่าเขาโสดหรือเปล่า ถ้าเขาโสดเขาอาจจะกลับไปหาคุณแม่เขา
อ้าวหน่อย
นะ คุณหน่อย แฟนชื่อมังกรเขารักคิดถึงเราไหมคะตอนนี้ คุณหน่อย
เขาไปบำเพ็ญครับนะ
เขาเขารู้สึก
เขาบำเพ็ญอยู่โดดเดี่ยวครับ
เออสันโดษเหลือเกินนะคะ
นะเขาบำเพ็ญนะช่วงเนี้ยเออ
รักโลกส่วนตัว
ชอบอยู่คนเดียวมากกว่านะช่วงเนี้ยไม่ชอบไปยุ่งกับใคร มา
ตุ๊กตาคนที่คุยอยู่ตอนนี้เขาคิดยังไงกับหนูคะ
ไพ่ระวังโดนหลอกนะครับไพ่ว่างั้นนะ
เขาจะหลอกนะคะ เขาจะหลอก
นะไพ่ระวังโดนหลอกครับ นะ
The Moon คือหลอก คุณอ้อสามสิบสามสามีจะกลับมาอยู่กับเราและลูกๆไหมคะ กลับ
อืม
กลับไหม
ถ้าเป็นอย่างเงี้ย
The The Sun อะ
The Star
อ่า The Star เออใช่ The Star พูดผิด
The Star The Star ชอบอยู่คนเดียวยังไม่อยากไปอยู่กับใครเลยไพ่อย่างเงี้ย ไม่ชอบชีวิตครอบครัวนะไพ่แบบเนี้ยแปลกๆนะใช่ไหม
อืม เอาเป็นว่า The Star ดีทุกเรื่องยกเว้นเรื่องความรักอะ
อืม
อาจารย์ก็อยากจะทายให้มันดีอะเนาะ
อืม
คุณอะไรคะอุ๋ยหรืออุ้ยอะอุ๋ยสี่สิบสองคุณอุ๋ยสี่สิบสอง ถ้าไป ยิงโฆษณาประ เออยิงโฆษณาขาน
ขายของเหรอ
เดี๋ยวนะ อุ๋ยสี่สิบสองถ้าไปยิงโฆษณาขายประกันผ่านเฟซจะไปได้ดีไหมคะคู่แข่งเยอะ
ก็มีคนสนใจนะ
ยิง ถ้ายิงโฆษณาก็มีคน มีลูกค้า
เดเลเซ
มีมีลูกค้าจะมีลูกค้า
นะ เดเลเซ นะ
The Lover นี่ลูกค้าดีแนวแบบว่าเขารักเราเขาถึงซื้อเราอ่ะ
อืม
อืม ถ้ายิงโฆษณาแล้วโฆษณาแสดงถึงเรื่องของความรักความเป็นห่วงเป็นใยอะไรอย่างเงี้ยน่าน่าน่าจะดี นะคะดีนะคะ
อืม
ถือดีถือว่าดี
เดเลเซ นะ เออ โดยมีท่านอาจารย์โอ้ นะ
รู้ว่าทุกวันนี้อาจารย์โอทำไลฟ์สดนะ
เออ
พยายาม หยอดกระปุกเอาไว้วันละยี่สิบสามสิบอะไรเงี้ย
ต้องไปทำบุญนะฮะ
สี่สิบ
อืม
เอาไว้ทำบุญค่ะใส่บาตรไว้กระปุกบาตรเนี่ยเอาไว้ทำบุญ
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะในการที่จะมานั่งทำบุญน่ะ
ก็ ขอให้ เจ้ากรรมนายเวรของลูกลูกดวงทุกคนด้วยนะคะให้ไปด้วย
อืมอืมอืม
แผ่เขาด้วย
เดเลเซ นะ
พรคนที่คบหาอยู่คิดยังไงกับเราคะ คนที่คบหาอยู่คิดยังไงกับเรา
ดีมีเมตตามหานิยม
เขาอยากแต่งงานกับคุณนะคะเขาอยากแต่งงานกับคุณ
นะ ดีมีเมตตามหานิยมนะ
ให้แต่งงานขึ้นนะอืม
นะไพ่ดีนะครับนะมี
รักจริงหวังแต่ง
มีเมต
นานๆจะเจอ
เมตตามหานิยม
อืม
เดเลเซ
ใครอีกพรไปแล้ว
นะ
อะไรอะอะไรอะ อะไรขึ้นมา
โบกมือลานะเออ
อะไรเนี่ยโบกมือ
โบกมือลา
เขาโบกโบยเขาเหรอ
ไม่ไม่ได้โบกเลยเขาโบกมาเองไม่ไม่แชร์ด้วย
ฉันจะมีแฟนตอนอายุกี่ปีคะ
คือคุณไม่มีไม่มีเช็คชื่อแล้วก็ไม่มีผู้แชร์ให้นะผิดกติกา
ใช่เขาไม่ได้แชร์ให้เราอ่ะ
คือบอกให้กดแชร์ให้นะครับนะชื่อก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี
คุณแนนอายุยี่สิบสามจะสอบผ่านได้งานใหม่ไหมคะ
นะ
มาเลย สอบผ่านได้งานใหม่ไหม
มีโอกาสได้งานนะอืม
ได้ค่ะได้ได้เพราะผู้ใหญ่ หรืออาจจะได้เพราะตัวเองก็ได้นะได้ถ้าจะได้ได้เพราะผู้ใหญ่ ผู้ชาย ถ้าจะได้ด้วยตัวเองก็ได้นะถ้าไม่มีเส้น นะคะก็ได้ จิ๊บจะมีโชคลาภไหมคะอาจารย์ ยาก
ยากได้จากงานมากกว่า
อาจจะได้จากเพศหญิงผู้หญิง เอ้ยไพ่บอกว่าไพ่ถามว่าจะมีโชคลาภไหมไม่ได้ถามว่าได้จากใคร ไพ่ไพ่บอกว่ามีโชคลาภไหมก็ยากไม่ไม่น่าได้นะ
อืม
อ่ะ พอไพ่ใบนี้ต้องเหนื่อยค่ะไพ่ไพ่เนี่ยต้องเหนื่อยต้องเหนื่อยต้องพยายามต้องเหมือนต้องทำงานมากกว่าหรือเปล่า
อาจารย์โอ้ดูเวลาสิ
ตกลงกี่ปีเหรอคะไม่ได้แชร์ให้เราอะค่ะตอบไม่ได้
ไม่ได้แชร์ครับจึงไม่ดูครับผิดกติกาตั้งแต่แรกนะ
อ่ามีใครถามอีกไหมเพราะว่าหมดเวลาแล้ว
คือตกลงคุณจะ
เราดูสามวันเท่านั้นนะคะ
ถ้าคุณอยากได้ถ้าคุณอยากรู้จริงมาดูข้างหลังครับ
ดูข้างหลังมีส่วนดูส่วนตัวมีค่าครู
โอนค่าครูครับผมนะถ้าอยากรู้จริงๆนะคือคุณไม่แชร์ให้เราตามระบบอะนะคุณดูเด็กชาวบ้านชาวช่องเขาแชร์กันนะนะ
อืม
แล้วคุณไม่แชร์คุณก็มาถามอีกถามอยู่อย่างนั้นน่ะถ้าไม่แชร์ก็ถือว่าสละสิทธิ์ไปเองนะครับนะไปแล้วครับ